ครับนี่ก็คือแกงขี้เหล็ก เนื้อย่าง กากหมูก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับข้าวสวยร้อนๆนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ลองทำกันดูนะครับง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งนะครับ เรานำใบขี้เหล็กสดๆนะครับ มาต้มเพื่อคั้นเอาความขมออกไปก่อนนะครับ ในอันดับแรกนะครับ เพราะถ้าไม่ต้มแล้วถ้าไม่คั้นเอาความขมออกไปมันจะขมมาก ครับอันนี้คือเครื่องแกงที่เราจะมาทำแกงขี้เหล็กวันนี้นะครับก็มี น้ำปลาพริกแกง น้ำตาลกะปินะครับแล้วก็ กะทินะครับแล้วก็มี แคบหมู แล้วผมใช้เนื้อย่างนะครับวันนี้ แล้วก็ขี้เหล็กที่เราลวกแล้ว3น้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการปรุงครับ ครับมาเริ่มต้นทำเลยนะครับ ติดไฟนะครับแล้วก็ อันดับแรกจะใส่กะทิลงไปก่อนนะครับ เอา นิดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ เครื่องแกงนี่ผมจะใส่กะปิลงไปด้วยนะครับแล้วก็ น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเกิดความ อร่อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผมก็ใส่กะทิลงไปอีกนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับชอบมันไม่มันก็แล้วแต่นะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปครับ เดี๋ยวเอาขี้เหล็กที่เราต้มมาแล้วนะครับใส่ลงไป ครับบีบีมันแตกๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดสักครู่หนึ่ง นะครับเมื่อ แกงขี้เหล็ก เริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่เนื้อย่างลงไปนะครับ ก็ปรุงรสนะครับทีนี้ ก็ด้วยน้ำปลา น้ำตาลครับ นิดหนึ่งมันไม่ต้องมากครับ ปล่อยให้เดือดอีก สักระยะหนึ่งนะครับ ครับต่อไปก็เอากากหมูลงเป็นในการสุดท้ายนะครับ พอใส่กากหมูลงไปแล้วก็ต้มอีกสัก ประมาณนาทีหรือ2 นาทีก็ ดับไฟได้แล้วนะครับเพราะว่ากากหมูมันจะได้ไม่เละเกินไปนะครับ